นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระต่ายน้อยในป่ามหัศจรรย์ ในป่าที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงนก รู้ไหมว่า เจ้ากระต่ายน้อยชื่อมินนี่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอมีความฝันอยากเป็นนักสำรวจ เธอคิดว่าจะออกเดินทางไปค้นหาของขวัญที่ซ่อนอยู่ในป่ามหัศจรรย์นี้ วันหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจที่จะออกไปผจญภัยนอกบ้าน มินนี่เดินออกจากบ้านไปได้ไม่นาน เธอเจอกับเจ้ากบตัวสีเขียวที่ชื่อบับลี่ เขากำลังนั่งอยู่ที่ลำธาร บับลี่พูดว่า มินนี่คุณไปไหนเหรอ เขาอยากไปด้วยมินนี่รู้สึกดีใจมาก เพราะไม่อยากเดินทางคนเดียว ทั้งสองเดินต่อไปและพบกับเจ้าหมาป่าสีฟ้า ชื่อฟาฮา เขากำลังเล่นกับเจ้าหมูสีชมพู ชื่อเพลินเพลิน มินนี่และบับลี่ชวนฟ้าฮามาเป็นเพื่อนร่วมทีม ฟ้าฮายิ้มและตอบตกลงอย่างกระตือรือร้น ขณะที่พวกเขาเดินต่อไป พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆมาจากต้นไม้ใหญ่ทุกคนหยุดและมองหน้ากัน เจ้ากบบับลี่พูดว่า นั่นอาจจะเป็นเสียงของของขวัญในป่ามหัศจรรย์นี้ มินนี่รู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขาพบกับนกสีสันสดใสที่ชื่อบลูมี่ นกบอกว่า หากพวกเขาต้องการพบของขวัญพวกเขาต้องผ่านการทดสอบแห่งความกล้าหาญ มินนี่ตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกกลัว บลูมี่อธิบายว่า พวกเขาต้องข้ามสะพานไม้ที่สูงชัน และเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง ทั้งมินนี่และเพื่อนๆนึกถึงสิ่งที่พวกเขากลัว แต่ด้วยการสนับสนุนจากเพื่อนๆ พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะก้าวข้ามความกลัว เมื่อพวกเขาข้ามสะพานไม้ไปได้สำเร็จ พวกเขาพบกับของขวัญที่ล้ำค่าในป่ามหัศจรรย์ นั่นคือกล่องสีรุ้งที่มีสิ่งของวิเศษมากมาย มินนี่รู้สึกภูมิใจในความกล้าหาญของตัวเอง และรู้ว่าเพื่อนๆ คือพลังที่ทำให้เธอมีความกล้า เมื่อพวกเขาเปิดกล่องสีรุ้ง พวกเขาได้พบกับความสุขและความทรงจำที่น่าจดจำ พวกเขาแบ่งปันขนมหวานและของขวัญกันอย่างสนุกสนาน และรู้ว่าการมีเพื่อนที่ดีคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต ในที่สุดมินนี่และเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญและการสนับสนุนจากเพื่อนทำให้พวกเขาสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากได้ในการเดินทางนี้ มินนี่ได้ค้นพบว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างทำให้พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้